อ่ะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานและหลวงประชาชนทุกคนและมนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับฟอกะเดมเฟรมกะดอ อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Blade and Soul Revolution กันอีกแล้วนะครับก็กลับมา อี พี นึงแล้วนะวันนี้เนี่ยผมจะพาไปสอนวิธีการเวลยังไงให้ได้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะมีวิธีเวลยังไงบ้างนะเมื่อเช้าที่อัดเนี่ยผมเวลประมาณสี่สิบหน่อยๆนะครับแล้วผมตัดผมทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยจนถึงประมาณสักสี่โมงนะผมเพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับก็ก่อนจะมาอัดคลิปนี้เนี่ยประมาณสักห้าโมงกว่าๆนะก็เท่ากับผมใช้เวลาเล่นแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะมาเวลหกสิบนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะว่ามีวิธีอย่างไรบ้างนะให้เวลของเราเนี่ยไวที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะสำหรับมือใหม่นะครับติดตามชมกันได้เลยครับวิธีแรกนะครับให้เรากด quest ครับเห็นไหม quest ขวามือเนี่ยมันจะมีอยู่สองอันใช่ไหมคือสีเหลืองกับสีฟ้าบางคนอาจจะสงสัยว่าไอ้พี่มันจะทำยังไงดีเราจะทำ quest ไหนก่อนดีอันไหนมันขึ้นไวกว่ากันผมก็แนะนำอย่างนี้นะว่าให้เราทำสีเหลืองก็คือ quest หลักไปก่อนครับสีฟ้าเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องยุ่งกับมันเลยนะครับผมบอกกันนะว่าผมเล่นมาจนถึงเวลหกสิบแล้วเนี่ย quest สีฟ้าเนี่ยผมยังไม่ได้แตะมันแม้แต่ quest เดียวเลยนะครับทำแค่ quest สีเหลืองก่อนนะครับที่เป็น quest หลักนะครับทำจนกว่าเราจะตันกว่าเราจะทำไม่ไหวเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีต่อมาเนี่ยคืออะไรนะแต่แค่ทำ quest อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะผมบอกนะว่ายังไงก็ไม่พอครับทำ quest อย่างเดียวเนี่ยยังไงก็ยังขึ้นช้าอยู่ดีนะครับให้เราไปที่ร้านค้าเลยครับนี่อ่ากดเข้าไปแล้วไปที่คำว่าสิ่งอำนวยความสะดวกตรงขวามือนี่ครับปึ๊บเห็นรูปหัวใจไหมที่มันเป็นยาคูณสองครับให้เราซื้ออันละ แปดหมื่น นะก็คือไอยาคูณสองตัวนี้เลยครับนี่อ่ามันจะคูณเป็นสี่เท่าด้วยกันนะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคูณ อี เอ็กซ์ พี สี่เท่านะครับก็บอกเลยว่าเป็นยาที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเวลขึ้นไวมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ครับส่วนใครที่เงินน้อยหรือว่าทุนน้อยเนี่ยก็เอาเป็น ห้าหมื่น ก็พอแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับนี่อ่า พอเราซื้อไปแล้วเนี่ยปุ๊บให้เรากดใช้ที่กระเป๋าครับเข้าไปที่กระเป๋าแล้วเราก็กดใช้ได้เลยนะพอกดใช้เนี่ยก็ให้เราทำการวิ่ง quest ปกติแล้วไม่ว่าเราจะไปวิ่ง quest ไปลง bot ตีมอนอะไรต่างๆนะมากมายเนี่ยทำได้ทั้งนั้นนะแต่ว่าผมแนะนำว่าให้วิ่ง quest ไปเรื่อยดีกว่านะมันจะขึ้นได้ไวกว่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะว่าระหว่างวิ่ง quest ไปเรื่อยเนี่ยกับลงตีมอนเนี่ยอันไหนไวกว่ากันนะครับแต่ว่าผมใช้ในการวิ่ง quest ไปเรื่อยนะเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเวลาในการวิ่ง quest ด้วยนะเพราะเกมนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าทุกเกมที่มีในโลกนี้เนี่ยถ้าเกิดมามี quest ให้เก็บเพื่อเวลเนี่ยไม่มีอะไรไวกว่าการ quest แล้วนะไอ้ที่เราปล่อยปล่อย bot ตีมอนเนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาเราไม่มีเวลาเล่น หรือว่าเราไม่ได้วิ่ง quest เนี่ยเราก็ไปปล่อย bot ตีมอนไว้เพื่อให้มันไม่เสียประโยชน์นะให้ไม่ให้เวลาเนี่ยไม่เสียเปล่านั่นเองนะครับอ่านี่ผมก็บอกให้เข้าใจตรงกันนะครับอ่ะพอเราวิ่ง quest ไปเรื่อยใช่ไหมวิ่งวิ่งวิ่งจนทำ quest หลักไม่ไหวเนี่ยพอ quest หลักไม่ไหวแล้วใช่ไหมให้เรามาทำ quest รองสีฟ้าครับทำไปเรื่อยๆจนเราไม่ไหวอีกแล้วใช่ไหมโอ้โหไม่ไหวบอทจริงๆเลย <laughs> พอทำไปเรื่อยทำไม่ไหวปุ๊บมีอีกวิธีนึงครับที่จะทำให้เวลเราเนี่ยขึ้นมาอีกนะครับก็คือไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมเลยครับอ่าเราไปที่สิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนเดิมเลยครับขวามือตรงนี้นะครับและเลื่อนไปครับนี่เราจะเห็นขวดเหล้านะที่มันเขียนว่าขวดยาพัฒนากับขวดยาพัฒนาระดับสูงนั่นเองนะครับเริ่มแรกเนี่ยเราจะซื้อขวดเล็กได้ใช่ไหมนี่ให้เราซื้อไปเลยนะครับมันจะเพิ่ม อี พี จำนวนสิ้น สองหมื่นห้าพัน อี พี ด้วยกันนะครับใช้ได้ตั้งแต่เวลสิบเป็นต้นไปนะครับก็มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งนะผมบอกนะว่าเงินเนี่ยการที่เอามาใช้คุ้มที่สุดเนี่ยคือการซื้อขวดยานี้นะครับแล้วก็ไอ้ขวดยาระดับสูงเนี่ยมันจะซื้อได้ตั้งแต่เวลสี่สิบขึ้นไปนะใช้ได้นะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่จะขึ้นเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ด้วยกันนะจำนวนเงินที่เสียนะก็คือ แปดหมื่นหกพัน ด้วยกันนะครับอ่าไอยาพวกนี้เนี่ยผมบอกนะว่ามันจะเป็นยารายสัปดาห์นะครับเราต้องซื้อให้หมดนะอย่างสัปดาห์เนี่ยซื้อได้สิบขวดอันนี้ได้ยี่สิบขวดอะไรประมาณนี้ผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ชัวร์นะว่ารายสัปดาห์หรือว่ารายสามวันนะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่ามันเปลี่ยนทุกๆสามวันบางคนก็บอกเปลี่ยนทุกสัปดาห์หนึ่งเจ็ดวันอันนี้ก็เลยทำให้ผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันกี่วันกันแน่นะเพราะว่าเกมมันเพิ่งจะเปิดนะแต่ถ้าผมเข้าใจเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรายสัปดาห์นะเพราะว่าเนี่ยมันก็เขียนอยู่ชื่อเห็นไหมการซื้อรายสัปดาห์ของตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าเป็นรายสัปดาห์แล้วกันนะไอ้ที่รายสามวันเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจกันผิดนะเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดแค่สามวันเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับพอเราซื้อใช่ไหมปุ๊บพอเราซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมให้เราทำการกินได้เลยครับกินแบบไม่ยั้งนะกินแบบไม่บรรยะบรรยังกินแบบไม่แบ่งปันใครเลยนะครับเวลเราจะพึ่งพรวดมากๆเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้ได้จากการซื้ออย่างเดียวนะครับเราวิ่ง quest ไปเรื่อยเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมาจากพวกกิจกรรมพวก quest มันก็แจกด้วยนะสำหรับยาอันนี้นะครับอ่าอะไรผมกินให้ดูผมซื้อให้ดูก่อนเลยดีกว่าเพราะยังไงก็ต้องซื้อให้หมดนะผมแนะนำนะว่ายังไงก็ต้องซื้อให้หมดทุกอันนะครับอ่านี่ซื้อไปแล้วปุ๊บเรียบร้อยอยู่ในกระเป๋าแล้วครับตอนนี้เนี่ยผมจะซื้อได้แค่อีกหนึ่งขวดเท่านั้นแล้วก็ไอยาแบบขวดพัฒนาขวดเล็กเนี่ยผมจะซื้อได้แค่อีกห้าขวดเท่านั้นนะครับในสัปดาห์นี้นะเพราะว่าอีกสิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ยมันก็จะทำการรีแล้วผมซื้อให้หมดเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันก็รีแล้วนะเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเราอยู่พอสมควรเลยนะครับอ่าผมซื้อหมดแล้วนะครับเหลือขวดเล็กเนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยมาซื้อแล้วกันนะครับอ่ะขวดเล็กผมซื้อเลยว่ะผมผมว่า <laughs> ทำคลิปเลือกที่ยังไงก็ต้องเอาให้สุดนะครับโอเคซื้อมาหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจากหกสิบเนี่ยเราจะขึ้นไปเท่าไหร่ในการกินยานี้นะผมบอกนะว่าเวลหกสิบเนี่ยเริ่มเป็นเวลที่เยอะแล้วนะแล้วก็เวลเนี่ยมันเริ่มจะไม่ค่อยขยับแล้วนะครับการขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขึ้นน้อยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นเนี่ยยังไงก็คือเยอะแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากินแบบขวดเล็กก่อนเลยครับห้าขวดจะเท่ากับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ด้วยกันนะครับอ่ามากินเลยขึ้นกี่เวลกี่เวลเอ่ยโอ้โหไม่กระดิกครับห้าขวดนะครับแต่ถ้าเกิดเราเวลสิบเนี่ยเรามากินแบบขวดเล็กห้าขวดเนี่ยผมบอกนะว่าขึ้นเป็นสิบเวลเหมือนกันนะครับอ่าขวดใหญ่บ้างครับนี่ขวดใหญ่กินไปแล้วยังไงขึ้นไหมอื้อขึ้นไหมอ่า ขึ้นมาแล้วหนึ่งเวลนะครับโอเคก็ขึ้นอยู่เยอะพอสมควรก็ตั้งแต่เวลหกสิบขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นยากแล้วนะครับเวลนะครับแล้วก็ไอหัวใจที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหมเราทำควบคู่ไปด้วยครับหัวใจอ่ะอย่างไอที่ผมขึ้นไวเนี่ยชั่วโมงเนี่ยขึ้นมาประมาณสักสิบกว่าเวลเนี่ยถึงเวลหกสิบได้เนี่ยเพราะว่าผมใช้หัวใจด้วยแล้วก็ใช้ยากดด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเวลขึ้นไวกว่าคนอื่นเขานั่นเองนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะเริ่มช้าแล้วครับเพราะว่าผมเล่นช้ากว่าคนอื่นเขาประมาณเกือบสองวันเลยนะครับเพราะผมเพิ่งเล่นเมื่อคืนนั่นเองนะแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะถ้าเกิดเวลมันจะขึ้นช้าไปหน่อยนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือนี่เลยไปที่หกขีดมุมบนขวามือตรงนี้ครับกดจิ้มหนึ่งทีปุ๊บแล้วไปที่คำว่า dungeon รายวันตรงนี้ครับอ่าไอ้ dungeon พวกนี้เนี่ยมันจะให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม หกหมื่นเก้าพัน อี เอ็กซ์ พี เลยนะอันนี้แค่ขั้นสองเท่านั้นนะครับเวลสามสิบทำได้นะครับแล้วก็ขั้นหนึ่งเนี่ยจะให้จำนวนสิ้น สองหมื่นเก้าพัน นะแต่ว่าเราต้องผ่านไปทีละขั้นละขั้นก่อนนะครับเราไม่สามารถข้ามขั้นได้นั่นเองนะครับถ้าจะไปขั้นสามเนี่ยเราต้องผ่านขั้นสองให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็การลง dungeon รายวันพวกนี้เนี่ยมันจะลงได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบเท่านั้นนะถ้าเกิดเราอยากเข้าเพิ่มเนี่ยเราก็ใช้เพชรในการ reset เข้าไปนะหรือใช้เพชรในการซื้อรอบนั่นเองนะครับจำนวนสิ้นห้าสิบเพชรนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะสำหรับเกมนี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนที่ปานกลางนะครับพอเข้าหากันได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นในระดับของเวลหกสิบนั่นเองนะครับจะได้จำนวนสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดพัน อี เอ็กซ์ พี ด้วยกันนะครับโอ้โห ให้เยอะมากๆเลยนะสำหรับการลงดันรายวันนะก็บอกกันเลยนะว่าทุกคนเนี่ยควรจะมาลงทุกวันนะสำหรับการลงดันอันนี้นะเพราะว่ามันแจก อี พี เยอะมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการทำยังไงให้เวลไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับไม่ห่วงนะวิธีพวกนี้นะครับส่วนใครที่อยากรู้อะไรเนี่ยอยากให้ผมมาสอนเทคนิคอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้นะใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับใครที่ชอบนะอยากให้ผม cast เกมนี้อีกนะครับอย่าลืมกระหน่ำไลค์เข้ามาเยอะๆด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดไว้ด้วยแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือกดกระดิ่งนั่นเองนะเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปของผมอีกมากมายเลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ